ในประเด็นหยกของเช้าวันนี้นะคะ ก็คือทางกลุ่มตะวันนะคะ แล้วก็สายน้ำแล้วก็ทะลุวังทะลุแก๊สเนี่ยเขารวมตัวกันไปส่งน้องหยกที่โรงเรียนนะคะ แล้วบอกว่ามอบตัวเสร็จแล้ว วันนี้กลุ่มเพื่อนหยกได้พาหยกเข้าไปมอบตัวเพื่อศึกษาต่อในชั้นมัธยมปลายที่เตรียมอุดมศึกษาเวลาประมาณ 10 โมง ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนเนี่ยมีทั้งตำรวจทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่ นอกเครื่องแบบนะคะ มาสังเกตการมาแอบบันทึกภาพของหยก ทั้งภายในภายนอกโรงเรียนมีรถตำรวจนะคะ เข้าออก 5-6 คันตลอดการมอบตัว แล้วก็หากทางโรงเรียนเนี่ยยังมีการละเมิดอำนาจของนักเรียน อนุญาตให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาฝังตัวอยู่ในโรงเรียน เพราะว่าในไลฟ์เนี่ยมีก็เห็นนะคะว่ามีรถตำรวจเนี่ยมาจอดในโรงเรียนเลย แสดงว่าเขาซุ่มอยู่หลายคนเลยนะคะ ใส่เครื่องแบบเนี่ยเดินกันว่อนเลย เขาบอกว่าถ้าโรงเรียนเนี่ยยัง ให้โอกาสนะคะตำรวจเข้ามาสอดแนมมาเฝ้าถึงพฤติกรรมของหยกภายในโรงเรียนเช่นนี้เนี่ย กลุ่มเพื่อนหยกนะจะกลับไปที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วตอนที่เราดูคลิปการไลฟ์สดของคุณสายน้ำเนี่ยก็เห็นชัดนะคะว่าเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าโรงเรียนเนี่ยน่าจะเป็น มิตรกับทางหยกนะคะที่เขาได้ ให้นักเรียนเนี่ย จัดกิจกรรมนะคะในการยืน หยุดขังหรืออะไรตอนนั้นนะว่าสนับสนุนว่าปล่อยเพื่อนเรากลับมาเรียนถูกไหมคะแล้วก็เหมือนกับว่ามี กลุ่มของพวก พี่ๆเนี่ยก็ไปเจรจากับทางครูในโรงเรียนเนี่ยก็คือเหมือนกับโรงเรียนเนี่ยก็พร้อมที่จะรับหยกเนี่ยเข้าไปเรียนนะคะก็คือน่าจะมีการขยายเวลาให้ไปมอบตัวก็คือภายในวันที่ 23 ทีนี้เนี่ย หลังจากที่เราดูในไลฟ์เนี่ยก็คือกลายเป็นว่าครูนะคะก็อนุญาตให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปฝังตัวไปอยู่แบบอย่างเพิกเฉยเลยอ่ะก็คือสนุกสนานกันอยู่ในโรงเรียนจอดรอนะคะแล้วก็เข้าไปนั่งในที่ร่มด้วยซ้ำก็คือ เป็นตำรวจอ่ะก็คือเข้ามาสังเกตการได้ แต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าในมุมมองของ ทางโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้าหือกับตำรวจก็เป็นไปได้นะคืออันนี้เราต้องยอมรับนะว่าถ้าเรามองในมุมกว้างๆอ่ะก็คือโรงเรียนอาจจะโดนกดดันมาก็ได้ก็คือ เอาง่ายๆว่า โรงเรียนก็ไม่สามารถดื้อได้ไง ไม่สามารถขัดขวางได้เพราะเขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจไงว่าเฮ้ยผมจะเข้าไปตรวจสอบอะไรแบบนี้ก็คือถ้ามองในมุมกว้างอ่ะเหรียญมันก็มีอีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าตำรวจก็ไปกดดันทางสถาบันด้วยเช่นกัน ทีนี้เนี่ยตอนที่หนอนบุ้งเขาจะเข้าไปมอบตัวในโรงเรียนเนี่ยก็คือยามเนี่ยก็อาจจะพูดจากระโชกโฮกฮากนะเพราะเราเห็นสายน้ำเขาพูดในคลิปอะนะว่าก็พูดกับน้องเขาดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะกระโชกโฮกฮากว่าเฮ้ยเอาบัตรมาถ้าไม่มีบัตรเนี่ยมึงออกไปรอข้างนอกโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยซึ่ง ตอนแรกเนี่ยหนอนบุ้งเขาไม่พอใจอะเนาะไม่พอใจว่าทำไมต้องแลกบัตรหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ ทางหยกเนี่ยเขาอธิบายบอกตอนแม่เขามาก็ต้องแลกเหมือนกันนะก็คือเหมือนกับว่า จริงๆมันก็เป็นการตรวจสอบความปลอดภัยภายในโรงเรียนอะนะอันนี้เราก็เข้าใจก็คือเหมือนกับว่ามันอาจจะมีคนแฝงเข้ามาก็ได้ถูกไหมคะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ปกครองมาจริงหรือเปล่าสมมติว่าจริงๆนะอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีเรื่องจริงเพราะอย่างบางคนเนี้ย ไม่จำได้เลยว่า คนที่เป็น3นิ้วเขาออกมาอธิบายเองเขาบอกว่าเขาไปจ้างวินมอไซค์มาเป็นผู้ปกครองก็มีนะ ไปจ้างวินมอไซค์ไปจ้างลุงข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีไงอันเนี้ยคือคุณต้องมองให้รอบด้านไงเพราะว่า โรงเรียนเขาอาจจะกลัวลักษณะแบบนี้ไงคุณไปเอาใครมาก็ไม่รู้มาเป็นผู้ปกครองคือโกหกอะว่างั้นเถอะเพราะกลัวว่าผู้ปกครองอาจจะไม่เห็นด้วยหรือว่าอาจจะ บ่นหรืออะไรประมาณนี้ก็เลยไปเอาคนนอกมาเป็นทีนี้เนี่ยเขาก็เลยตรวจสอบไงว่าคนที่มากับหยกเนี่ยเป็นผู้ปกครองจริงหรือเปล่าเพราะเขาดูก็รู้ไงว่าไม่ใช่พ่อแม่กันแน่นอนทีนี้ทางหนอนบุ้งก็อ้างไงด้วยความชอบธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าดูแลมาโดยตลอด เนี่ยแหละก็เลยทำให้เราไม่แน่ใจไงว่ายามเนี่ยเขาพูดอะไรเพราะว่ามี่ได้ยินไม่ชัดนะคือ การถ่ายทอดสดเนี่ยเสียงมันไม่ค่อยชัดเจนเสียงเบามากแม้กระทั่งเสียงหยกเรายังฟังไม่ออกเลยว่าหยกพูดอะไรบ้าง นะคะก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ภายในโรงเรียนเขาอาจจะถูกกดดันมาจากตำรวจก็ได้นะคะก็คืออาจจะ ต้องไฟเขียวให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปฝังตัวอยู่ข้างในทีนี้เนี่ยทาง แก๊งของคุณ หนอนบุ้ง ตะวันสายน้ำเนี่ยเขาก็มองว่าการที่ตำรวจ เข้าไปอยู่ในโรงเรียนเนี่ยนั่นหมายถึงว่าหยกเนี่ยไม่มีความปลอดภัยนะแสดงว่าหยกเนี่ยกำลังจะถูกคุกคามนะอะไรแบบนี้ทีนี้เนี่ยก็เลยมีการวิวาทะมีการทะเลาะกันนิดหน่อยนะซึ่งคุณบุ้งก็คาด เขาเรียกอะไรคาดโทษไว้เลยอ่ะอย่ามาพูดอย่างนี้นะก็คือเหมือนกับว่าอาจจะใช้อำนาจบาตรใหญ่ของทางยามก็ได้ก็คือยามก็มองว่า กูเป็นคนรักษาความปลอดภัยอะไรเงี้ยกูไม่ให้มึงเข้ามึงอย่ามาเข้านะ จะเข้ามาได้ไม่ต้องแลกบัตรก่อนหรืออะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายเราก็เห็นว่าเขาเข้าไปจนได้นะเข้าไปแล้วก็ได้ไปคุยกับครู ครูก็ไม่พอใจนะคะว่าสายน้ำจะบันทึกเทปทำไมคุณจะมาบันทึกเสียงไม่ได้นะ มันมีกฎหมายอยู่อะไรแบบนี้แต่ว่าทางสายน้ำทางตะวันทางหนอนบุ้งเนี่ยเขาก็เถียงเป็นในลักษณะที่ว่าเขาต้องบันทึกสิเพราะเขาไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐานแต่ว่าทางครูเขาก็อ้างไงเขาบอกเฮ้ยไม่ได้นะมันก็มีกฎหมายในการละเมิดสิทธิ์ด้วยคุณก็ละเมิดสิทธิ์เรานะอะไรแบบนี้เห็นไหมคะว่า คือมี่มองว่าในการที่ว่าไปมอบตัวแล้วมันมีลักษณะของการที่ เขาเรียกว่าอนาคตของ หยกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยงามนั่นแหละว่าถ้าสมมติว่าแรกเริ่มของการไป มอบตัว มันส่อให้เห็นปัญหา ถามว่าทำไมถึงได้บอกแบบนี้ก็คือมันเป็นปัญหาที่เข้าไปตั้งแต่แรกเริ่มเรามองเลยว่าครู เพื่อนนักเรียนหรืออะไรแหละหรือว่าแม้กระทั่งผู้ปกครองนะเขาต้องไม่ชอบหยกแน่คือถ้าเป็นในเคสเนี้ยเขาต้องมองว่าเด็กคนนี้ต้องสร้างปัญหาให้กับโรงเรียนไงคือมันต้องมีปัญหายืดยาวเลยแล้วเด็กคนนี้น่าจะเป็นคนที่ เอาไม่อยู่หรือว่าอาจจะมีปัญหาในชั้นเรียนหรือว่าใครเป็นอาจารย์ เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ประจำชั้นอะไรแบบเนี้ย ก็คือมันจะทำให้เกิดความกระด้างกระเดื่องหรือว่าน่าจะมีปัญหาในอนาคตอ่ะมี่ก็เลยมองไงว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าหยกน่าจะมีปัญหากับครูหลายๆคนเลยแหละเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะบางคนเขาก็รักสถาบันบางคนเขาก็ไม่เอาด้วยกับม็อบสามกีบอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมี่ก็เลยมองไงว่าหนทางในการอยู่ในโรงเรียนอาจจะอยู่ไม่สุขแล้วแหละตอนนี้เพราะว่า ครูเนี่ยก็มองแล้วว่าหยกเนี่ยจะไปสร้างปัญหา ให้กับสถาบันด้วยนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่านักเรียนก็เกิดความกระด้างกระเดื่องอะเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะลุกขึ้นมาชู3นิ้วอะไรแบบนี้ซึ่ง ครูบางคนก็เป็นเผด็จการเพราะฉะนั้นมี่ก็มองไงว่าในหนทางข้างหน้าของหยกเนี่ยน่าจะไม่ราบเรียบแล้วแหละนะเพราะหลังจากนี้เนี่ยต้องสู้กันอีกยาวๆเลยแต่ว่าเราก็คิดว่าน้องเขาก็จะมีพลังอะเนาะเพราะเราก็เห็นอยู่ว่าน้องเขาก็ต่อสู้อย่างเต็มที่ นะคะแล้วก็ เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะราบเรียบอะไรหรือเปล่าเพราะว่าไลฟ์มันก็ตัดไปอะเนาะแล้วก็ยังไม่ได้มีรายงานเพิ่มเติมว่า อะไรยังไงเดี๋ยวมี่ย้อนไปดูนิดนึงว่าหยกได้โพสอะไรหรือเปล่า นะคะสักครู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ พักสักนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูคุณ เดี๋ยวนะ คุณซาทนายทรายนะคะโพสอะไรไหมเอ่ย ทนายทรายไม่ได้โพสอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวนะ งั้นไปดูที่หยกก่อน สักครู่นะคะ เดี๋ยวมีขอ อ่านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอ๊ะทำไมหาไม่เจอ เราถือโอกาสพักหายใจยาวๆ มาเจอละ มีสะกดผิดนะคะ โอเค มาดูกัน ก็ หยกยังไม่ได้มีการเข้า Facebook อะไรเลยนะ ยังไม่เห็นมี ในเรื่องของการโพสต์ว่ากลับมานะคะ เดี๋ยวเรามาดู แถลงตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ ทางทะลุวังนะคะ บอกว่าดีใจด้วยนะคะ น้องหยกได้เรียนแล้วนะคะ ก็แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะต้องเป็นสถานการณ์ที่หยกเนี่ยจะต้องฝ่าฟันต่อไปนะคะ เพราะว่าครูหลายๆคนก็อาจจะเป็นปฏิปักษ์นะคะ อาจจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าหยกแล้วแหละตอนนี้นะคะ ก็ต้องสู้กันต่อไป ต่อมานะคะ มาในเรื่องของหลังของหยกนะคะ เพราะว่ามันก็มีกระแสข่าวออกมานะคะ บอกว่า รายงานล่าสุดนะคะ หยกเนี่ยอาการหนักขึ้นเพราะความโง่ของบ้านปราณี เขาบอกว่าหลังจากที่ได้มีการพบแพทย์ในวันนี้ได้ข้อสรุปนะคะ บอกว่าผดผื่นที่เกิดขึ้นในตอนแรก ที่อาจจะคิดว่ามันเกิดจากอากาศร้อนแล้วก็ความสกปรกในสถานพินิจ ทำให้มีปัญหาทางด้านรูขุมขนแต่ผื่น ที่มันขึ้นหนักแล้วมันก็ลามไปทั่วหลังหน้าอกและจุดอื่นๆจนน่ากลัว เกิดจากการที่สถานพินิจเนี่ยบ้านปราณีเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดความไม่รู้นะคะ แล้วก็สุ่ม4สุ่ม5คือไม่ค่อยฉลาดในการที่จ่ายยาให้กับนักเรียน ก็คือคล้ายๆว่าเขาอาจจะมีสต็อกยาในบ้านปราณีเนาะเอาไว้ฉุกเฉิน แต่ว่าเขาไม่ได้ศึกษาไงว่ายานั้นเนี่ยมันมีข้อบ่งใช้อย่างไร มันมีอันตรายอย่างไร ก็คือยาที่เขาให้หยกใช้เนี่ยมันเป็นยาที่ชื่อว่าคีล่าครีม ซึ่งน่าจะมาจากคำว่า killer เนาะก็คือเหมือนคีล่าครีม แล้ว ยาตัวนี้มันเราต้องยอมรับนะว่าอย่างบางคนเนี้ยที่เป็นโรคอะไรที่มันเรื้อรังหรือว่าร้ายแรงหรือเชื้ออะไรบางตัวเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ยาที่มีสเตียรอยด์นะคะเข้ามากด แต่มันจะได้ผลชะงักจริงนะคะก็คือสามารถหยุดอาการได้จริงแต่มันมีข้อบ่งใช้ด้วยว่าคุณเนี่ยห้ามใช้ในบริเวณพื้นที่ไหน ห้ามใช้ติดต่อกันนานแค่ไหนอะไรแบบนี้ก็คืออาจจะต้องเป็นระยะสั้นๆนะ2 ถึง 5 วันอะไรแบบนี้แต่ว่ากลับกลายเป็นว่า ทางบ้านปราณีเนี่ยเอาไปให้หยกใช้โดยที่ว่าไม่มีความรู้พื้นฐานตรงนี้นะแล้วก็หยกเนี่ยก็ใช้มาเป็นระยะเวลานานก็คือใช้กันติดต่อนะคะยาวนานถึงเกินกว่า2 อาทิตย์ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่หยกได้บอกไงว่ามันเริ่มลามมาประมาณ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือมันลามแบบจนน่ากลัวไงเพราะว่าหยกบอกว่ามันเป็นมาประมาณเป็นเดือนแล้วนะคะที่มันขึ้นมาเป็นตุ่มแบบนี้แต่ตอนนี้มันเริ่มลามจนน่ากลัว2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็แสดงว่าร่างกายของหยกเนี่ยมันดื้อสเตียรอยด์นะคะหรือว่ามันเกิดปฏิกิริยาเรามาดูกันนะคะบอกว่า ตัวยาเนี่ยมีส่วนผสมของสเตียรอยด์จนไปกดภูมิคุ้มกันของหยกนะทำให้อาการเนี่ยมันหนักขึ้นก็คือลามนะคะแล้วก็อักเสบติดเชื้อก็คล้ายๆว่าตัวยาเนี่ยมาไปกดไอ้ภูมิดีของ หยกนะที่จะมาช่วยต่อต้านอะไรพวกนี้ก็คือไปทำให้ทุกอย่างมันเลวร้ายแล้วผื่นมันก็เลยลามขึ้นมาคุณดูแล้วกันเห็นไหมคะว่าบ้านปราณีเนี่ยไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะคะแล้วก็กลับทำให้ทุกอย่างมันเลวร้ายเพราะฉะนั้นมี่ถึงได้พูดไงว่าสาเหตุที่เขาปล่อยเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้เนี่ยแหละ ในเรื่องของการที่มองว่าหยกเนี่ยไม่สามารถอยู่ต่อไปได้แล้วเพราะมันลามไงแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คืออยู่ในความรับผิดชอบของศาลบ้านปราณีด้วยมี่บอกแล้วใช่ไหมคะขณะที่ว่าใส่เสื้อ แข ใส่เสื้อ คอกลมเนี่ยยังเห็นด้านหลังตรงช่วงเขาเรียกว่าอะไรเนินหลังด้านหลังอ่ะไล่มาจากคอ ไปทางด้านหลังคือมันจะเห็นเป็นตุ่มแดงเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าหยกอ่ะก้าวผมถูกไหมคะผูกผมขึ้นไปเนี่ยเวลาที่ยืนคุยกับครูนะคะยืนเดินอยู่ในบ้านปราณีเนี่ยแน่นอนนะคะว่ามันเห็นแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่ากลัวเขาก็คงจะปรึกษากันว่าเฮ้ยกูไม่ปล่อยไม่ได้แล้วแหละ จะมาขังอีกผัดหนึ่ง15 วันน่ะมันไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นหัวสีเหลืองๆแล้วอ่ะมันเป็นหนองแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เลยต้องรีบปล่อยไงนี่คือสาเหตุนะคะไม่ใช่อะไรเลยนะนี่แหละคือเขาเรียกว่าปัดความรับผิดชอบว่างั้นเถอะก็คือพอมันหนักหนาแล้วนะตอนแรกเห็นไหมคะว่าเขาจองจำยังขังอยู่ต่อเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อผัดที่แล้วต้องเรียกว่าเมื่อผัดที่แล้วเนี่ยเขายังสั่งขัง ต่อไปได้เลยแล้วก็โยนยากล่องหนึ่ง คีราครีมเนี่ยให้หยกเนี่ยไปทา อ่ะเขาคิดว่ามันจะโอเคไงถูกไหมคะคิดว่ายาเนี่ยมันจะช่วยได้แล้วโอเคก็ผัดฟ้องต่อไปไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยแต่กลับกลายเป็นว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันลามจนกระทั่งเป็นหัวเหลืองๆขาวๆเต็มไปหมดอะคือเฮ้ยไม่ได้เลยเว้ยจะมาอีกผัดหนึ่งไม่ได้แล้วเพราะนี่แหละนี่คือสาเหตุที่เขาต้องรีบปล่อยนะคะเอ้ยมึงรีบไปหาหมอเลยกูไม่เกี่ยวนะก็คือให้ผู้ปกครองเนี่ยมารับไปดูแลมารับไปนั่นเลยนี่คือสิ่งที่เห็นชัดเจน ต่อมานะทะลุวังบอกว่าก่อนหน้านี้พวกเราร้องขอให้พาน้องไปพบแพทย์บ้านปราณีนะคะนิ่งเฉยอยู่เป็นสัปดาห์ซ้ำร้ายยังให้น้องเนี่ยทายาที่ไม่ตรงจุดประสงค์ในการรักษาทำไมสถานพินิจถึงกล้าจ่ายยาทั้งที่ว่าไม่มีความรู้ความสามารถจนทำให้หยกเนี่ยออกอาการหนักขนาดนี้เราต้องการให้บ้านปราณีมารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น อยากจะรู้จริงๆถ้าเป็นลูกหลานเนี่ยมึงจะดูแลทิ้งขว้างแบบที่ทำแบบนี้กับหยกหรือเปล่านะต่อให้หยกออกมาแล้วมาตรการในการดูแลเยาวชนที่ถูกคุมขังต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยก็อย่างที่เราพูดเลยนะคะว่าถ้าสมมติว่าทางคุณทิมพิธาได้จัดตั้งรัฐบาลหรือว่าได้เข้าไป ทำงานเนี่ยก็หวังว่านะคะในสถานพินิจเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจสอบด้วยเช่นกัน ก็อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะว่ามันสอดคล้องกับไทม์ไลน์ที่เราได้พูดทั้งหมดเลยว่าผัดที่แล้วเนี่ยเขายังชะล่าใจ โยนยาให้กับหยกนะคะเอาไปรักษาเองแล้วหวังว่ามันจะดีขึ้นเขาก็ขังต่อไปแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ดีขึ้นมันกำเริบนะคะแล้วเขาจำเป็นที่จะต้อง เอาไอ้ยาตัวเนี้ยนะคะ โยนทิ้งไปหรือเปล่าน่าจะเป็นบทเรียนที่ดีเลยว่าเขาก็อาจจะผวาแล้วแหละว่าเฮ้ยมันทำให้ลามขนาดนี้นะคะก็รีบปล่อยตัวแล้วให้ ทางพรรคพวกเนี่ยเอาไปรักษาอันนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแต่อย่าลืมนะคะว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะคะและอันนี้เราต้องดักเอาไว้ก่อนเพราะว่าเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดเลยว่า ศาลเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่กล้าที่จะ ต้านกับหยกหรือว่าศาลอาจจะแพ้นะคะศาลอาจจะ ไม่สามารถสู้เด็กได้อันนี้เราไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้นะคะเราไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่า ฟังเหตุผลนะคะก็คืออย่างที่มีได้พูดถึงเรื่องของยาแล้วก็ตุ่มแล้วก็สาเหตุในการปล่อยอันนี้นะคะทีนี้เนี่ยเรามาดูในประเด็นของการเคลื่อนไหวของหยกสมมตินะคะอันนี้เราแค่คาดการไว้ล่วงหน้าเราถึงได้ดักประเด็นนี้เอาไว้ก่อนไงดักให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วก็เข้าใจสมมติว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจประเด็นนี้ผิดนะคะแล้วก็ไปมองว่า เฮ้ยศาลแม่งแพ้เราเว้ยเราถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาประเด็นนี้มาสู้กับศาลได้สามารถที่จะปฏิเสธอำนาจศาลได้อะไรแบบนี้เฮ้ยเราไม่ต้องกลัวมันแล้วเว้ยศาลแพ้เราอะไรเงี้ยอันนี้มี่ยังไม่ค่อยเห็นตรงนี้สาเหตุเพราะอะไรไหมคะก็คือ อย่างที่ทุกคนรู้อยู่ในเรื่องของตุ่มเนี่ยมีอธิบายไปแล้วทีนี้เนี่ยคุณอย่าลืมนะคะว่าในการปล่อยออกมาเนี่ยก็คือคดีความของหยกเนี่ยยังอยู่นะ คือไอ้คดีความมาตรา112ของหยกเนี่ยยังอยู่ในแน่นอนก็คือมันไม่ได้ถูกตัดหายไป ถามว่าทำไมมี่ถึงได้พูดแบบนี้นะคะก็คือ คุณจำได้ใช่ไหมคะมี่พูดถึงกรณีของเมย์เด็กอายุ14เหมือนกันที่เขาโดนแจ้งความแล้วเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยเขาถูกเรียกไปคุยณตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกเมย์ไปคุยตอนที่อายุประมาณ14ปี เรียกไปคุยแต่ไม่ได้แจ้งข้อหา ทีนี้เนี่ย หลังจากการถูกเรียกไปคุยณวันนั้นเนี่ยเมย์ได้รับผลกระทบอย่างแรงไม่สามารถเรียนต่อในสถาบันเดิมได้นะคะเพราะว่ามีตำรวจก็ไปคาดคั้นในโรงเรียนอะไรด้วยทำให้ เมย์เนี่ยอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เลยลาออก จากโรงเรียนที่พิษณุโลกนะคะแล้วก็กลับมาเรียนที่ กรุงเทพเขาน่าจะมีบ้านที่กรุงเทพด้วยก็มาเรียนมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ แต่ให้หลังจากนั้น2ปีก็คือหยกเนี่ยมีไม่ใช่ขออภัยเมย์เนี่ยมีอายุ16ปีแล้วนะคะพอ16ปีให้หลังในวันที่15นะคะก็ต้องไป รายงานตัวที่ พิษณุโลกพร้อมครอบครัวเพราะว่า ตำรวจเนี่ยสั่งฟ้องในคดีนั้นเมื่อ2ปีก่อน คุณเห็นไหมคะนี่แหละคือสิ่งที่มี่กำลังจะพูดว่าคดีของหยกเนี่ยยังอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเกิดบ้าขึ้นมาเขาก็จะ มา ฟ้องหยกอีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะคือบางคนตอนนี้เห็น มีกระแสที่ว่าแบบเหมือนคล้ายๆว่าเขาปล่อยเพราะว่าศาลเนี่ย กลัวการต่อสู้ของหยกหรืออะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเนี่ยเราชนะแล้วนะอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะต้านอำนาจศาลได้อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ทุกคนตัดสินแต่ว่ามีแค่ออกมากระตุก ความคิดทุกคนเท่านั้นเองว่า ถ้าสมมุติว่าใครจะกล้าเสี่ยงนะคะก็เสี่ยงไปเลยนะคะเราไม่ก้าวล่วงของความคิดของทุกคนนั่นแหละเราถึงได้พูดไงว่าถ้าสมมติว่าคุณจะลองดูก็ได้ตอนนี้ไม่กลัวในเรื่องของมาตรา112แล้วก็ไป ต้านอำนาจของศาลหรือว่าต้านอำนาจกษัตริย์นะคะตามรอยของหยกก็ได้นะไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการ พลีชีพหรือว่าลองดูก็ได้แต่ว่าในสิ่งที่เรามองแบบนี้ไงก็คือเหมือนกับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้คดีเนี้ยมันยังอยู่ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะนำขึ้นมาฟ้องเมื่อไหร่อีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ศาลเผชิญก็คือหยกเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นที่มันวิกฤตอ่ะก็คือ บ้านปราณีเนี่ยไม่สามารถที่จะ handle ได้แล้วอ่ะ ก็คือเฮ้ยกูรีบผลักมึงออกไปก่อนดีกว่ามึงออกไปรักษาตัวก่อนอะไรแบบนี้ถูกไหมคะแล้วก็ มันปุบปับมากเอาง่ายๆว่ามันปุบปับมากแม้กระทั่งทนายยังไม่ทราบเลยว่าเขาปล่อยด้วยสาเหตุอะไรเพราะฉะนั้นเราพอที่จะเดาได้ด้วยเรื่องของไอ้ผื่นอันนี้เนี่ยแหละก็คือให้ไปรักษาตัวก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติหลังจากนี้เนี่ยเขาฟ้องสั่งฟ้องอีกหรือว่าเรียกกลับเข้าไปอีกก็คือก็ยังอยู่ในวังวนของมาตรา112ก็คือมี่ก็เลยจะมาเตือนสติไงว่าอย่าชะล่าใจ คือคดีความก็ยังอยู่นะคะแล้วก็อานนท์กลิ่นแก้วเนี่ย เขาก็ยังรอต่อไปว่าถ้าเกิดว่าหยกเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ ผิดในการจาบจ้วงสถาบันอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะแจ้งข้อหาอีกก็คือเป็นการเพิ่มกรรมอีกไปว่างั้นเถอะแล้วก็ เดี๋ยวนะมี่นึกก่อนว่ามี่จะอธิบายว่าอะไร เดี๋ยวนะมี่ดูก่อนนะรู้สึกว่า เดี๋ยวมี่ขอไปดูที่ Facebook ของคุณอานนท์ก่อนเนาะว่ามีอะไรคืบหน้าบ้าง ว่าเขารู้ตัวแล้วหรือยังนะคะ ก็โอเคคุณอานนท์กลิ่นแก้วยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะก็คือยังไม่แน่ใจเขาอาจจะซุ่มอยู่ภายหลังก็ได้นะคะว่าตกใจว่าทำไมศาลถึงได้ปล่อยตัวอะไรแบบนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่แหละ ก็คือ ทาง อานนท์กลิ่นแก้วเนี่ยเขาก็รออยู่แล้วก็มี่ได้พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ขอพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ ทุกคนอาจจะลืมไปนะคะก็คือเวลาที่เขาแจ้งข้อหาเนี่ยเขาจะพินิจพิจารณาจาก อายุของคนที่ก่อคดีณตอนนั้นก็คือที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งเมย์เนี่ยตอนที่ก่อคดีเนี่ยก็คืออายุ14กับอีก1เดือนส่วนหยกเนี่ยอายุ14กับอีก7เดือนแล้วตามกฎหมายนะคะกฎหมายของไทยก็คือถ้าคุณอายุไม่ถึง12ปีคุณจะได้รับการยกเว้นโทษไม่ต้องรับโทษ แต่ถ้าคุณอายุ12ปีถึง15ปี นั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ย อาจจะได้รับโทษหรือไม่ได้รับโทษก็ได้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลซึ่งศาลเนี่ยมีอำนาจในการใช้มาตรการพิเศษก็คือไม่ว่าจะเป็นการ ให้ผู้ปกครองมารับนะคะประกันตัวให้ผู้ปกครองเนี่ยควบคุมถ้ายังก่อเหตุเนี่ยก็จะมีบทลงโทษต่อไปปรับเป็นเงินหรืออะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็สุดท้ายก็สามารถจะ เข้ามาตรการพิเศษอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือให้เข้าในสถานพินิจเนี่ยแหละก็คือคล้ายๆว่าถ้ามันร้ายแรงก็จะยัดเข้าไปในคุกเด็กแทนทีนี้เนี่ยคุณอย่าลืมนะคะว่ามีบอกไปแล้วว่าอายุ12ถึง15ปี นั่นหมายความว่าถ้าคุณพ้นจาก15ปีแล้วเนี่ยโทษคุณจะหนักกว่านั้น เห็นไหมคะจะไม่ได้รับการยกเว้นแล้วนะ หรือว่าอาจจะต้อง มีมาตรการอะไรที่มันหนักหนากว่านั้นเพราะว่ากฎหมายไม่ได้ระบุเอาไว้ไงว่าหลังจาก15ปีแล้วคุณจะมี สิทธิพิเศษในการยกเว้นเหมือนเด็กแล้วอันนี้ก็ต้องระวังนะเพราะว่าที่มีเตือนไว้ก็คือด้วยความชะล่าใจของ กลุ่มเพื่อนหยกหรือว่าตัวหยกเองก็ได้ที่มองว่าเนี่ยศาลแพ้หรือว่าฉันเนี่ยได้รับการปล่อยตัวแล้วเพราะว่าศาลเนี่ยมันไม่สามารถต่อสู้ฉันได้ซึ่งมี่ถึงได้ออกมา เตือนไงว่าเนี่ยในเคสเนี้ยนะมองเห็นเลยว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยหยกออกมาจัดกิจกรรมออกมาเคลื่อนไหวสุดลิ่มที่ประตูซึ่งหยกมองว่าโอเคฉันเนี่ยชนะศาลแล้วนะฉันเนี่ยสามารถต่อกรกับศาลได้แล้ว สมมตินะคะว่าไปจับจ้วง112อานนท์กิ่นแก้วมาเลยนะคะรู้ทางแล้วอานนท์กิ่นแก้วนี่คือแคปไปแจ้งความทำไปแจ้งความเลยอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้หยกเนี่ยอายุเกิน15ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนในคดีก่อนหน้านี้ถูกไหมคะหลักๆอ่ะเรารู้แล้วว่าคดีมาตรา112ที่เขาแจ้งก็คือการไปเขียน ด่าสถาบันที่ เสาชิงช้านะคะการไปเฉลยว่า กษัตริย์เนี่ยคือฆาตกร นะคะก็คือ4คนที่มีได้ไล่เลียงไปนะคะมี วชิราลงกรณ์นะคะมีสิริกิติ์แล้วก็มี ใครนะ สิรินธรนะคะมีวชิราลงกรณ์4คนอันนี้คือสิ่งที่หยกไปเขียนไว้นะคะที่เสาชิงช้าส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่หน้า UN ก็ไปบอกว่าต้องปลดรูปกษัตริย์ก่อนที่จะมาพิจารณามาตรา112ของฉันอะไรแบบนี้เห็นไหมคะอันนี้คือหลักๆแล้วนะ2คดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ2คดีนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวสิ จริงๆแล้วไม่ใช่ด้วยซ้ำ น่าจะเป็นคดีเดียวคดี วันที่13ตุลาในปี65เป็นคดีที่ไปเขียนด่าเขียนเฉลยฆาตกรนะที่เสาชิงช้าอันนั้นน่ะคือ น่าจะไม่เกิน14ปี แต่หน้า UN เนี่ยน่าจะถึง15แล้วนะ ถูกไหมคะ น่าจะใช่ มี่ไม่แน่ใจเรื่องไทม์ไลน์วันเกิดเขาอะ แต่ก็จะบอกเอาไว้ไงนี่คือความต่าง ถ้าคดีเก่าเนี่ยก็คืออายุไม่เกิน15ปีโอเคได้รับการยกเว้นเข้าข่ายมาตรา74แต่ถ้าเกิดว่าในคดีหลังจากที่เขาอายุ15ไปแล้วมันจะอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นมี่ถึงได้อยากจะเตือนทางหยกนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยให้จับตาหรือว่าระมัดระวังให้ดีว่าอานนท์กิ่นแก้วเขาน่าจะไปแจ้งอีกซึ่งมันน่าจะเข้าข่ายหลังจากที่หยกไม่ได้รับการยกเว้นแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าชะล่าใจเนาะอันนี้ก็ถือว่า เตือนกันอีกทางหนึ่งนะคะก็ต้องระมัดระวัง นะแล้วก็เดี๋ยวนะมี่ดูก่อนเนาะว่ามีอะไรที่จะเสริมได้อีกนะคะสักครู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมี่ขอพักหายใจหายคอก่อน สักครู่นะคะ ยังอยู่นะคะ อ่านก่อน พักหายใจก่อน โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมี่ขอไปต่อที่เพนกวินสักนิดหนึ่งนะคะ สักครู่ค่ะ เพนกวินมีแสดงความคิดเห็นอะไร เพนกวินนะคะ แสดงความคิดเห็นในเรื่องของก้าวไกล เดี๋ยวสักครู่นะคะ